สุดยอดเลยครับ ม่วนใส่ ม่วนใส่ สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา สู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วครับ กับบ่าวหรีด อ้อมกอด channel ครับ มาเลยครับ มื้อนี้ได้ซั่วขนมจีน หรือข้าวปุ้นบ้านเฮาล่ะครับ มา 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 ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้เด้อครับ มานำกัน อยู่เมืองนอกเมืองนานำเด้อครับเด้อ มาครับมา โอ้ย พุ้นน่ะ แซ่บๆ ครับ วางสักก่อน นี่ครับ มื้อนี้ได้นี่มานำ นี่ นี่ครับ ปลาหมึกใหญ่ครับ ปลาหมึกใหญ่นี่ครับ นี่ แซ่บๆ ครับ มา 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 เดี๋ยวขอแต่งจักหน่อยกัน ตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ แคบหมูนะครับ กรอบๆ นะครับนะ โอ้ ครับ มีทีเด็ดหนึ่งครับ นี่ ดอกกระเจียวบ้านเฮาครับ แซ่บๆ ครับ ผัก มา มาครับ มา โอ้ย หิวข้าว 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 สุดยอดเลยครับ ม่วนใส่ ม่วนใส่ แคบหมูกรอบๆ ครับ หมูตัวใหญ่ครับ มา มา มันจะกรอบแฮงแบบมือกระได ดอกกระเจียวมาหอมแฮงฮะ แซ่บๆ ครับ ดอกกระเจียวแซ่บๆ ครับ สดๆ แบบนี้แซ่บดี แคบหมูก็กรอบกรอบ ปลาหมึกแม่งคือคักเลยครับ โอ้ย มือนำโลดเนาะครับเนาะ จั่งแซ่บแฮง ครับ หมึก ดอกกระเจียว แซ่บแซ่บพี่น้อง มา มาเด้อครับเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ มากินกัน หาพาข้าวมากินพร้อมกันครับ มาเด้อ ผู้ใดก็ได้ แซ่บๆ กันโลดพุ้นนะ ดอกกระเจียวแซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว หนวดใหญ่ๆ จัดหมดนี้แล้วเนาะพี่น้อง ตำขนมเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮาล่ะครับ แซ่บคือเก่า ยามใดก็ได้ แคบหมูนี่ครับ กรอบๆ แซ่บ มะระ แซ่บครับ มื้อนี้แซ่บๆ เลย เอาไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ แซ่บๆ เหมือนกันคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่น้องคือเก่าล่ะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังแรงใจให้นำเลยนะครับ สวัสดีครับ